สวัสดีครับ ผมวิทูลฮะบกเหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าว TTV นะครับ นะฮะทีนี้ก็ ผมเห็นด้วยนะกับท่านรัฐมนตรีช่วยนะของกระทรวงมหาดไทยท่านชัยดานะฮะโอ้เนี่ยแน่นอน ถ้าเอาอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยอย่างแรงนะฮะ ปราบยาเสพติดให้สิ้นซาก คือมันจำเป็นมากที่ผู้ใหญ่นะหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่ ฝ่ายปราบปรามของอำเภอนะพูดง่ายๆนะฮะ กำนัน อบตต้องช่วยส่องดูแล ถามว่าถ้าหากคนเราช่วยดูแลทุกหมู่บ้านมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติด ไม่รู้ฮะเมื่อใครเป็นผู้เสพก็สะกิดบอกเลยยังไงก็เอาไปบำบัดก่อน ใครเป็นผู้ค้าก็ต้องจับกุมดำเนินการตามกฎหมาย นี่เห็นด้วยกับท่านชายดานะฮะ ตอบว่าถ้าบ้านไหนมีคนอื่นไปจับได้โดยไม่ใช่พื้นที่ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่บ้านไปร่วมจับมาได้อะไรอื่นจับได้ผู้ใหญ่บ้านนะต้องเขียนเสือให้วัวกลัวเลยนะ ทำยังไงอ่ะ ก็ปลดสิครับ นะฮะปลดไม่ได้มีติดคุกติดตารางคือปลดอย่างเดียวครับปลดแล้วเลือกเอาใหม่เอาคนอื่นเข้ามาถ้าทำไม่ได้ก็ต้องอย่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน อย่าเป็นผู้ช่วยปลดหมดครับ ในเมื่อผู้ใหญ่ก็มี อำเภออยู่นะ ก็มีอำเภอมีปวุโสฝ่ายปราบปรามมีครบก็ฝ่ายปราบปรามอยู่แล้วก็ต้องดำเนินการจับกุมปราบปรามให้สิ้นเรื่อง ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็น นะฮะเห็นด้วยครับกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะที่พูดมาแล้วเนี่ยผมเห็นด้วยเลยเนี่ยอันนี้แหละ ยกท่านน่ะ ท่านต้องทำนะฮะถ้ายกอื่นถ้าท่านไม่ทำยกอื่นก็ไม่มีใครทำแล้ว เพราะอะไรนะ เพราะท่านพูดเงี้ยท่านคือคนจริงท่าน รัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยนะกระทรวงมหาดไทยท่านชายดาโทษนะเอ่ยนาม เป็นคนจริงเป็นนักเลงจริงนักเลงใจถึง นะฮะไม่ใช่ว่านักเลงแบบเป็นนั่นไม่ใช่นะคือนักเลงแบบ นักเลงแบบว่าพึ่งพาอาศัยได้อะนะฮะคือตอนนั้นนะฮะ เอาแต่ครับผมเห็นด้วยนะฮะเอาให้หมดอย่าให้เหลือนะ นโยบายท่านดีแล้วดีแล้วยอดเยี่ยมมากนะสอง เรื่องเด็ก เนี่ยฮะ หลายที่เกิดเรื่องเกี่ยวกับเด็กเยอะแยะหมดอายุ18 17 16เยอะแยะหมดถามว่าก็ต้องปรามยังไงก็เหมือนท่าน หลายๆเพจที่ลงไปดูแลดีนะไปดูแลไปช่วยเหลือ ตำรวจก็ เหนื่อยนะฮะก็ทำงาน ตำรวจก็ไม่เพียงพอตำรวจน้อยนะฮะทำงานก็ดูไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องเอาประชาชนช่วยส่งดูแล นะผู้ใหญ่บ้านกำนันนะหรืออบตต่างๆช่วยส่งดูแลมีอะไรแจ้งข่าวไปทางเจ้าที่ตำรวจถ้ามันหนักหนาอะไรก็ ไม่ไหวก็ เกิดเรื่องก็บอกเพจต่างๆเพจดังๆแยะหลายเพจนะที่ออกกันอยู่นะฮะเขาก็ไปช่วยดูแลไปช่วย เหลือประชาชนพูดง่ายนะ จะได้ไม่รับความเดือดร้อนมาก แต่เข้าไปช่วยทุกอย่างดีฮะก็ดีทำดีทุกอย่างนะอันนั้นก็ต้องฝากว่าเด็กเนี่ยก็เด็กวันนี้ นะต่อไปก็เป็นใหญ่วันหน้าก็รั้วของ พูดง่ายนะเด็กมันก็คือ อาจจะไปใหญ่ไปโตได้วันหน้านะอนาคตของเด็กเนี่ยวันนี้เป็นเด็กต่อไปอาจจะดีขึ้นถ้างั้นก็ต้อง ช่วยกันดูแลสอดส่องอันไหนเมื่อจะเกิดเหตุก็ปรามก่อนให้ได้ก่อนเขาก็ได้จบเขาก็จะไม่ทำอะไรสิ่งที่ผิดๆนะ เด็กวันนี้ผู้ใหญ่วันหน้าพูดง่ายนะ ก็อาจจะเป็น นายกก็ได้บางคนก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นนายตำรวจนายทหารอะไรแยะหมดนะ เขาเรียนนี่ครับนะก็ต้องดูแลกันหน่อยนะ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะฮะ ขอบคุณมากครับมันก็ดีแล้วที่ท่าน มีนโยบายอย่างนี้เห็นด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ